เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานอุดรธานี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ นำโดยพระมหาสุพล สุพโล ปริญญาธรรมเก้าประโยค ด็อกเตอร์ ท่านประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานี ได้นำคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจักรพงษ์ชัยภักดี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ โดยมีกัลยาณมิตรวิชิตชัยเลิศ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้สัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้ ต่างก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยค่ะ